สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็มีประสบการณ์ดีๆ เรื่องราวดีๆมาเสนอเช่นเคยนะครับ เกี่ยวกับ การให้ ปุ๋ยชีวภาพของเรานะครับ หลังจากที่เราใส่633นะครับ และเรายังมีชีวภาพแบบ ใช้ หญ้านะครับที่อยู่รอบๆนะครับ เวลาเราตัดหญ้าแล้วก็เขี่ยเข้าไปเขี่ยเข้าไปนะครับ ทำเป็นวงกลมไว้นะครับ มันก็หมักหมมกันเข้าไป มันก็เป็นปุ๋ยไปในตัวนะครับ แล้วก็ กิ่งทุเรียนนะครับ ที่เราตัด แล้วก็หนีบหนีบหนีบนะครับ หั่นหั่นให้มันเป็น ชิ้นเล็กนะครับ ประมาณคืบหนึ่งคืบหนึ่งนะครับ เราตัดตัดตัดแล้วก็ใส่ที่โคนเลยนะครับ เพราะว่าจะเป็นปุ๋ยอย่างดีนะครับ พวกนี้ หญ้านี้ก็กินปุ๋ยจากเรานะครับ หญ้าก็กินปุ๋ยจากเราเราตัดลงไปเขี่ยเข้าไป มันก็ อีก10 กว่าวันมันก็เปื่อยนะครับ โดนน้ำ โดนปุ๋ยมันก็เปื่อยนะครับ มันก็เป็นปุ๋ยไปในตัวนะครับ สวนเราไม่ได้ใส่พวกขี้ไก่นะครับ ก็จะใส่แต่633นะครับ อินทรีย์เคมี แล้วก็หญ้าที่เราตัด แล้วก็กิ่งไม้ กิ่งทุเรียนแล้วก็ตัดตัดนะครับ หั่นลงนะครับ ก็ทำให้ดินดีขึ้นมาได้นะครับ เมื่อก่อน มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ดินไม่ค่อยดีนะครับ แข็งนะครับ ดิน ทีนี้เวลาเราตัดหญ้าแถวนี้ปุ๊บเราก็เขี่ยไปใส่นู่นนะครับ เขี่ยไปใส่โคนต้นไม้ของเรานะครับ กลายเป็นปุ๋ยไปในตัวนะครับ ทำให้ดินดีนะครับ นี่เราก็ตัดมาได้10 กว่าวันนะครับ ตัดหญ้า มันเปื่อยเร็วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็รดน้ำนะครับ อันนี้พันนกหยิบนะครับ ยังไม่ได้แต่งกิ่งนะครับ เดี๋ยว ให้ผ่านหน้าร้อนจัดนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็จะได้ตัดกิ่งแต่งกิ่งนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ตอนนี้ยังเลยครับ เพราะว่าอากาศยัง ไม่แน่นอนนะครับ ยังร้อนจัดอยู่นะครับ สวยนะครับ ใบเบ้อเร่อเลยนะครับ ใบใหญ่หนานะครับ ใบใหญ่ใบหนาใบเงานะครับ เนี่ย ที่เราตัดกิ่งนะครับ เราตัดกิ่งแล้วก็หั่นลงมาในนี้นะครับ เดี๋ยวมันก็เปื่อยนะครับ ครับ เนี่ย ทุเรียนก็ชอบนะครับ รากทุเรียนเต็มไปเลยนะครับแถวนี้ เนี่ย นะครับกิ่งเล็กกิ่งใหญ่แล้วก็หั่นลงในนี้เราไม่ได้เอาไปทิ้งที่อื่นนะครับ เนี่ย เปื่อยลงไปก็เป็นปุ๋ยนะครับ ก็เหมือนกับ ขี้วัวขี้ควายนะครับก็เหมือนกับมูลสัตว์นั่นแหละครับ เพราะว่าก็เหมือนกับเราใส่มูลสัตว์เพราะว่า มูลสัตว์ ก็มาจากนี่แหละครับ พวกพืชนี่แหละครับ พวกวัวควายนะครับถ้าเป็น พวกขี้ไก่ก็จะได้โปรตีนขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นพวกขี้ไก่ก็จะสวยกว่านี้นะครับแต่เราก็ต้องใช้ ไตโดโคโดมานะครับหรือยาฆ่าเชื้อรานะครับ เข้ามาช่วยบ่อยๆนะครับ แต่อันนี้เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ไม่ค่อยได้ใช้ยาเชื้อราเท่าไหร่ นานๆทีนึงนะครับ ถ้ามีน้ำเยิ้มเราก็จะใช้นะครับ3 เดือน 3 เดือนนะครับยังไม่ได้พ่นนะครับ ยาแมลงแล้วก็อาหารทางใบนะครับ ยังไม่ได้ให้เลยนะครับ จนกว่าอากาศจะดีขึ้นนะครับจะปกตินะครับตอนนี้ก็ยังหนาว กลางคืนหนาวกลางวันร้อนจัดเหมือนเดิมนะครับ ก็เลยยังไม่กล้านะครับ เดี๋ยวรอให้อากาศมันดีกว่านี้ก่อน นะครับ นี่นะครับหญ้ามันก็จะเปื่อยนะครับ เป็นปุ๋ยอย่างดีนะครับ พอเวลาเราหว่านปุ๋ยเคมีลงมาปุ๊บมันก็จะหมักหมมกันเข้าไปในนี่แหละครับ ก็เป็นปุ๋ยอย่างดีนะครับผมคลิปนี้ก็ มีเรื่องราวดีๆมาฝากเท่านี้ก่อนนะครับผม คลิปหน้า ก็มีอะไรดีๆจะมาแชร์ประสบการณ์อีกทีนะครับผมขอบคุณ ที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ